โพชฌงค์เจ็ดที่ปรารภดีแล้วย่อมอยู่ผาสุก สมัยหนึ่ง ท่านพระอุปวานะและท่านพระสารีบุตร อยู่ณโฆสิตารามใกล้เมืองโกสัมพี ครั้งนั้นท่านพระสารีบุตรออกจากที่พักผ่อนในเวลาเย็นแล้วเข้าไปหาท่านพระอุปวานะถึงที่อยู่ ได้ปราศัยกับท่านพระอุปวานะ ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้ว ได้ถามท่านพระอุปวานะว่า ท่านอุปวานะผู้มีอายุ ภิกษุจะพึงรู้หรือไม่ว่า โพชฌงค์เจ็ดอันเราปรารภดีแล้วอย่างนี้ ด้วยการกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเฉพาะตน ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นผาสุก ท่านพระอุปวานะตอบว่า ดูกรท่านสารีบุตรผู้มีอายุ ภิกษุพึงรู้ได้ว่าโพชฌงค์เจ็ดอันเราปรารภดีแล้วอย่างนี้ ด้วยการกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเฉพาะตน ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นอยู่ผาสุก ดูกรผู้มีอายุ ภิกษุปรารภสติสัมโพชฌงค์ย่อมรู้ได้หรือว่า จิตของเราหลุดพ้นดีแล้ว ถีนมิทธะเราถอนเสียแล้ว อุทธัจจะกุกกุจจะเรากำจัดได้แล้ว ความเพียรเราปรารภแล้ว เรากระทำไว้ในใจอย่างจริงจังมิได้ย่อหย่อน ดูกรผู้มีอายุ ภิกษุเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ย่อมรู้ได้หรือว่าจิตของเราหลุดพ้นดีแล้ว ถีนมิทธะเราถอนเสียแล้ว อุทธัจจะกุกกุจจะเรากำจัดได้แล้ว ความเพียรเราปรารภแล้วเรากระทำไว้ในใจอย่างจริงจังไม่ได้ย่อหย่อน ดูกรท่านสารีบุตรผู้มีอายุ ภิกษุพึงรู้ได้อย่างนี้ว่า โพชฌงค์อันเราปรารภดีแล้วอย่างนี้ด้วยการกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเฉพาะตน ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นอยู่ผาสุก จบสูตรที่8